คลิปนี้นะคะเราจะมาถักส่วนประกอบอื่นๆนะคะ เพราะว่าเหลือแขนแล้วก็ขานะคะ ถึงจะเป็นตัวตุ๊กตาได้ เราจะทำแขนก่อนนะคะ จะมีเขียนแพทเทิร์นไว้ให้แล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยก้นหอยนะคะ แล้วก็ 6x นะคะ เราจะถักแขนก่อนนะคะ แถวที่2จะเป็น XV 3 ครั้งนะคะ ส่วนแถวที่3นะคะจะเป็น 9x นะคะ แล้วก็แถวที่4 2XA แล้วก็ 3XA จะทำให้จำนวนหลักของโครเชต์เหลือ 7 หลักนะคะ เสร็จแล้วแถวที่5ถึงแถวที่18จะเป็น 7x นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แขนมา1ข้างนะคะ สำหรับแขนนั้นเราจะทำอยู่2ข้างด้วยกันนะคะ เพื่อนำไปต่อเข้ากับตัวตุ๊กตานะคะ เราก็จะได้มาแล้วสำหรับแขน2ข้างนะคะ
ตอบคอมเมนต์ที่ถามว่ามีแพทเทิร์นเท้าและขาไหมนะคะ อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นเท้า โดยเริ่มต้นที่โซ่5โซ่นะคะ แล้วก็ถักกลับตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะ ถักกลับมาแล้วก็ตรง 5x ที่เป็นวงเล็บแบบนี้ก็คือหมายความว่า 5x ในหลักเดียวนะคะ ใน1หลักเราจะถัก 5x ลงไปนะคะ แล้วก็ถัก 2x สุดท้าย ซึ่งเราจะได้ 13x นะคะ ได้ 13x แล้วก็แถวที่2นะคะ จะเป็น V 3x 5v แล้วก็ 3x แล้วก็ V นะคะ เมื่อได้มาแล้วเราจะได้ 20 หลักนะคะ เราก็จะถัก 20x ลงไป 2 แถวด้วยกันก็คือแถวที่ 3 และแถวที่ 4 เมื่อได้ 20x แล้วต่อไปจะเป็นแถวที่ 5 นะคะ เราจะถัก 6x แล้วก็ A อยู่ 4A 4 ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็ 6x นะคะ เป็นการลดห่วงนะคะ ส่วนแถวที่ 6 นะคะ ก็จะเป็น 5x 3A แล้วก็ 5x นะคะ แล้วก็แถวที่ 7 4x A X A แล้วก็ 4x นะคะ เราก็จะเหลืออยู่ 11 หลักด้วยกันนะคะ 11 หลัก เราก็จะในแถวที่ 8 เราก็จะถักเพิ่มให้เป็น 12 หลักนะคะ ก็คือถัก 10x แล้วก็ V นะคะ เราก็จะได้ 12 หลักด้วยกัน ส่วนแถวที่ 9 ถึงแถวที่ 14 จะเป็น 12x นะคะ 12x แล้วก็แถวที่ 15 จะเป็น BLO แล้วก็ 12x นะคะ BLO ก็คือถักเกี่ยวห่วงสุดท้ายห่วงหลังนะคะ แล้วก็แถวที่ 16 ถึง 21 จะเป็น 12x นะคะ แต่ว่าในแพทเทิร์นที่เขียนเป็น 21x นะคะ ต้องขออภัยเพราะว่าพอบอกว่า16 ถึง 21 มันก็เลยพิมพ์ 21x ไปเลยนะคะ ต้องเปลี่ยนจาก 21x เป็น 12x นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วเราก็จะได้ขามาหนึ่งข้าง เราจะทำสองข้าง
กันด้วยการถักโซ่ 3 โซ่ด้วยกันนะคะ ถักเข้าไปในขาแรกก่อน 3 โซ่นะคะ แล้วก็เอาขาที่2มาต่อเข้าไป ซึ่งจุดที่เราจะต่อก็คือเราจะต้องดูว่ามันอยู่กึ่งกลางของขาด้านข้างไหมนะคะ แล้วก็ถัก ขาที่ 1 ตามแพทเทิร์นเลยนะคะ ก็คือ 6x V 5x แล้วก็ 3x 3x สุดท้ายจะเป็นตรงโซ่ที่เราเพิ่มเข้าไป 3 โซ่นะคะ แล้วก็ 3x นะคะ ก็จะได้ 32 หลักด้วยกันนะคะ พอเสร็จแล้วต่อจากถือว่าเป็นแถวที่ 1 นะคะ สำหรับขาที่ 1 กับขาที่ 2 ที่เราถัก พอแถวที่ 2 นะคะ เรา2ถึง6นะคะ เราจะถัก 32x นะคะ จากหลังจากที่เราเชื่อมกันแล้วเราจะได้ 32 หลัก เราก็เลยถักแถวที่ 2 ถึงแถวที่ 6 เป็น 32x พอถึงแถวที่ 18 นะคะ เราจะนำแขนมาต่อเข้าไปนะคะ เราจะถัก 7x ก่อน แล้วก็เอาแขนข้างหนึ่งมาต่อ ถัก 7x บนแขนนะคะ ในข้างที่เราต่อ ดูตามคลิปได้เลยนะคะ
Money.
ที่ 2 ก็ทำเหมือนกับแขนแรกนะคะ ทำตามแพทเทิร์นแล้วก็คลิปได้เลย ส่วนตรงคอเราไม่ใช้ลวดนะคะ แต่เราจะใช้ก้านคัตเติ้ลบัดแทนนะคะ เพื่อให้มันมีความแข็งนิดนึงนะคะ เวลาเสียบเข้าไปในส่วนหัวมันจะได้ไม่เสียบลำบาก ได้แล้วนะคะ ตุ๊กตาแล้วเราก็จะต้องไปหาชุดให้น้องใส่นะคะ ถักชุดแต่งหน้า คลิปนี้เราจะมาทำชุดเอี้ยมให้ตุ๊กตาใส่นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ 18 โซ่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำเป็นวงแหวนนะคะ แล้วก็ถัก 18x ลงในโซ่ที่เราทำเป็นวงแหวนนะคะ แล้วก็แถวที่2นะคะ ก็จะเป็น 18x เช่นกันนะคะ แล้วก็แถวที่3จะเป็น 5xV 3 ครั้ง เป็นการเพิ่มห่วงนะคะ ส่วนแถวที่4ที่5จะเป็น 21x 2 แถวนะคะ 21x แล้วก็แถวที่6นะคะ จะเป็น 6x แล้วก็ V 3 ครั้ง แถวที่7ถึง9จะเป็น 24x เราจะทำ2ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นละ 24 หลัก แล้วเราก็จะนำมาเชื่อมกันโดยไม่ต้องใช้โซ่นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเลย แล้วก็ถัก 24x ในขาที่1 แล้วก็ขาที่2จะเป็น 48x นะคะ แล้วเราก็ถักต่อเลยก็คือแถวที่10ถึงแถวที่15 48x นะคะ ส่วนแถวที่16จะเป็น 10xA 4 ครั้งนะคะ แล้วก็แถวที่17 18จะเป็น 44x แล้วก็แถวที่9จะ A ก่อนนะคะ A แล้วก็ 9x 4 ครั้ง ส่วนแถวที่ 20 ก็จะเป็น 40x นะคะ แถวที่ 21 นะคะ จะเป็น 26x แล้วก็โซ่ 1 ครั้งแล้วเราก็จะกลับ แล้วก็ถัก 10x ลงไป อ๋อ 11x ก่อนนะคะ 11x แล้วก็โซ่อีก 1 ครั้ง แล้วก็ 10x นะคะ ก็คือถักกลับมา เราจะถักกลับมาอีก 2 ครั้งก็คือทำเหมือนเดิมตามแพทเทิร์นเลยนะคะ พอเสร็จแล้วตรงมุมเราจะเก็บให้เรียบร้อยนะคะ มันจะได้เป็นสวยงามนะคะ เป็นเหลี่ยมสวยงามด้านอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ พอถักไปด้านหลังนะคะ เราก็จะถัก 25 โซ่ด้วยกัน แล้วก็ถัก x ลงไปบนโซ่ที่ 8 จนถึงสุดท้ายจะเป็น 18x นะคะ แล้วก็ถัก C หรือถัก x ก็ได้นะคะลงไป แล้วก็ห่างกันอีก 10 หลัก เราก็จะถักอีกสายหนึ่งเป็นสายเอี้ยมนะคะ ตรงนี้เราจะเก็บมุมให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้มาแล้วนะคะ เอี้ยมสำหรับตุ๊กตา เรามาถักเสื้อให้ตุ๊กตากันนะคะ เราจะใช้ไหมพรมสีขาวกับสีแดง เราจะเริ่มต้นด้วย 20 โซ่นะคะ เมื่อได้ 20 โซ่แล้วเราก็จะทำเป็นวงกลม แล้วเราก็จะถัก 4xB ลงไปในวงกลมนั้นนะคะ 4 ครั้งด้วยกันนะคะ ส่วนแถวที่ 2 จะเป็น 5xB 4 ครั้ง แถวที่ 3 เราจะเปลี่ยนไหมเป็นสีแดงนะคะ ถักตามแพทเทิร์นได้เลย ส่วนแถวที่ 4 เราจะเปลี่ยนเป็นสีไหมพรมสีขาวนะคะ สำหรับสีขาวเราจะถัก 2 แถวด้วยกัน ก็คือแถวที่ 4 แถวที่ 5 จะถักเป็นสีขาว ถักตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 5 เราจะถัก 4x แล้วก็ถักโซ่ 6 โซ่ด้วยกัน แล้วก็ข้าม 8 หลักนะคะ แล้วก็ถัก 11x แล้วก็ 6 โซ่ แล้วก็ข้าม 8 หลัก แล้วก็ 7x เพื่อที่จะที่เราข้ามก็คือเพื่อที่จะทำแขนเสื้อนะคะ เราจะทำสองข้างนะคะ ก็จะเป็นแขนเสื้อของตุ๊กตา ซึ่งเราจะต่อตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ถักเป็นแขนเสื้อออกมาเป็นเสื้อแขนยาว หลังจากนั้นนะคะ แถวที่ 6 จะเป็นสีแดงนะคะ ก็จะเป็น 34x นะคะ แถวที่ 6 ถึงแถวที่ 15 เราก็จะสลับสีไปจนถึงแถวที่ 15 เลยนะคะ เราก็จะได้เสื้อออกมา แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ต่อไปเราจะต่อตรงแขนเสื้อนะคะ ซึ่งเราจะได้ 15 หลักด้วยกัน ก็จะทำเป็นแขนเสื้อเป็นวงกลมนะคะ ออกมา ก็จะได้เป็นตัวเสื้อออกมา 1 ตัว อันนี้เป็นการต่อช่วงแขนเพื่อที่จะถักแขนออกมา เราจะต่อตรงนี้จะได้ 15x ด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เสื้อออกมา 1 ตัวเป็นเสื้อแขนยาว เราก็จะไปใส่ให้กับตุ๊กตาที่เราถักไว้นะคะ เมื่อใส่แล้วเราก็จะเอาเอี้ยมมาใส่ ช่วงใส่อาจจะใส่ยากหน่อยนะคะ เสร็จแล้วสำหรับชุดของตุ๊กตา
มันต้องได้ใส่ไหม
เราจะมาทำแว่นตาให้ตุ๊กตากันนะคะ จากลวดที่สั่งมา ขนาด 0.5 มิลลิเมตรนะคะ ขนาดของแว่นตาแล้วแต่นะคะว่าเราต้องการ ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแว่นตาขนาดเล็กนะคะ เพราะว่า ใช้ แบบที่ขนาดเล็กนะคะ เราก็จะได้แว่นตาเล็กๆออกมา1อัน แต่ว่าอันนี้ตัวนี้ตุ๊กตาที่เห็นอยู่ตรงนั้นตรงด้านหลังจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเล็กเกินไป เราก็จะเพิ่มขนาด นะคะ เราก็จะได้มาแล้ว แว่นตาสำหรับให้ตุ๊กตาใส่ ทำง่ายๆนะคะ